มะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ของเราปลูก2ต้นนะคะ ออกแล้วนะคะ ต้นอีกต้นหนึ่งไม่ออกนะคะ ต้นนั้นอาจจะเป็นตัว สีเขียวก็ได้นะคะ ไม่สีเขียวก็สีชมพูนะคะ แต่ของเราเป็นสีชมพูนะคะ ต้นนี้ที่ออกสีชมพู ต้นเขียวถ้าตัวนั้นไม่ใช่จริงๆก็เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ เพราะว่าเราปลูกนานมากเลยค่ะ เราปลูกนานจนลืมอะว่าไม่รู้คืออะไร ไม่รู้คือสีอะไรลืมหมดแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวรอเขาออกดอกแล้วกัน ออกลูกแล้วกัน ถ้าเป็นสีชมพูแล้วก็ค่อยหาตัวเขียวมาปลูก เพราะตัวเขียวเขาบอกว่า สรรพคุณทางในเรื่องของต้านมะเร็งดีกว่าตัวสีนี้นะคะ แต่ตัวนี้ก็ต้านมะเร็งเหมือนกันนะคะ ชื่อ ม่วงหาวมะนาวโหนี่คือสมชื่อเขานะคะ คือเปรี้ยว เปรี้ยวคือเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวไม่รู้จะบอกไง มันเปรี้ยวพอๆกับมะม่วงเปรี้ยวเลยนะ บอกให้ก่อน <laughs> แต่ว่าเขามีติดขมนิดนึงนะคะ ขมนี่คือมาจากเมล็ดข้างในนะคะ เป็นยานะคะไอตัวนั้นอะ เขาพูดต่อๆกันมา เขาพูดต่อๆกันมาว่า เอามะม่วงหาวมะนาวโหเนี่ยต้านมะเร็งนะคะ ต้านมะเร็ง ส่วนเม็ดอีกพันหนึ่งคือเป็นตัวสีเขียวนะคะ สีเขียวนี่หมายถึงว่าลูกเขาเนี่ยจะเป็นเขียวหมดเลยค่ะ แต่ว่าลูกเขาจะใหญ่กว่าไอตัวสีชมพูนะ ลูกใหญ่กว่าเยอะเลยนะคะ ไอตัวนั้นเขาบอกว่าต้านมะเร็งดีกว่า ไอตัวนี้ก็ต้านได้ค่ะ ไอตัวนี้ก็ต้านได้เหมือนกัน แต่ยังสู้ไอตัวเขียวไม่ได้ เดี๋ยวนี้เรามาลุ้นกันว่าไอตัวนั้นเป็นตัวเขียวหรือเปล่านะคะไอตัวนั้น ถ้าไม่ใช่ตัวเขียวเดี๋ยวค่อยหาซื้อใหม่ละกัน จำไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ก็เป็นไม้ผล ชนิดหนึ่งนะที่ ถือว่ามีประโยชน์จริงๆ หากใครที่มีก็โชคดีนะคะ ก็ เด็ดไปกินได้เนาะ เพื่อเห็นเขาบอกนะคะ เพื่อที่เป็นสุขภาพทานเพื่อสุขภาพจริงๆอ่ะ ก็ ให้ทานวันละไม่เกิน7ลูกนะคะ7ลูกต่อวันนะ7ลูกต่อวันนะคะ ให้ทานนะคะ ก็เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ เราที่มาพูดนี่คือเหมือนการบอกต่อในเรื่องของ ประโยชน์มากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ลองไปถามอากูดูนะคะ ใน Google ดู <laughs> มีข้อมูลเยอะในนั้นนะคะ ก็อย่างที่ปกติแล้วถ้าเรากินเนี่ย เราจะกินประมาณ7ลูกต่อวันนะคะ7ลูกต่อวันเท่านั้นนะคะ ก็กินเวลาไหนก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหถือว่าเป็นไม้ผลที่ สวยงามนะคะ ออกลูกออกมาสวยคือสีเขียวตัดสีชมพูเลยนะคะ สวยมากนะคะ พันธุ์สีชมพูนี่จะพันธุ์เล็กนะคะ พันธุ์สีเขียวจะพันธุ์ลูกใหญ่นะคะ ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในอากูได้นะ ใน Google ได้เลยค่ะ ว่าสรรพคุณเขามีขนาดไหนนะคะ แต่ตอนนี้เรามาให้ดูว่าเราปลูกไว้2ต้นนะคะ ที่สวนหลังบ้านนะคะ2ต้น ต้นนี้เริ่มออกลูกแล้วค่ะ สวยงามนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยสักพักหนึ่งนะคะ รอให้เขาสีเข้มกว่านี้ก็เด็ดกินได้นะคะ ปลอดสารพิษค่ะ ปลอดไม่ปลอดดูสิคะ คือหนอนกินใบแทบหมดแล้ว อันนี้อะไร ไอ้ดำๆนี่เขาเรียกขี้หนอนไหม เนี่ยค่ะ เต็มต้นเลยค่ะนี่เห็นไหมขี้หนอนเต็มเลยค่ะ เราไม่ได้ใช้ยาอะไรเลยนะคะ ก็ซื้อปลูกกินเองไว้ที่บ้านปลอดภัยกว่านะคะ สวยงามค่ะ เหมือนเป็นดอกไม้เลยอะสวย ถ้าปลูกก็เยอะออกเต็มต้นนี่มันน่าจะสวยขนาดไหนเนาะ ตอนนั้นเดี๋ยวรอให้เขาออกลูกก่อนนะคะ ตอนนี้คงอีกนานอยู่นะคะ อันนี้ได้ประมาณจะ2 ปีแล้วค่ะ 2 ปีแล้ว ก็เริ่มออกลูกถือว่าเร็วนะคะ